เมื่อเหล่านักวิทยาศาสตร์จากอนาคตได้ค้นพบรอยแยกประตูมิติ ที่สามารถย้อนเวลาไปยังยุคไดโนเสาร์ได้ พวกเขาจึงเริ่มอพยพไปอาศัยอยู่ที่นั่นเพื่อหลีกเลี่ยงอากาศที่เป็นมลพิษ สุดท้ายแล้วมนุษย์กลุ่มนี้จะสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้หรือไม่ เชิญรับชมกันเลยครับกับซีรีส์เรื่อง Terra Nova ความเดิมตอนที่แล้วภายใน Terra Nova ได้เกิดคดีฆาตกรรมขึ้น จากฝีมือของทหารเคอร์แลนที่ติดหนี้พนันและลงมือฆ่าฟอร์เตอร์ทำให้เขาจึงถูกลงโทษด้วยการเนรเทศให้ออกไปใช้ชีวิตอยู่นอก Terra Nova และจะต้องหาทางเอาตัวรอดจากไดโนเสาร์ดุร้ายต่างๆด้วยตัวเอง หลายวันต่อมาผู้การเทเลอร์ก็ให้มาคอมตรวจสอบของที่ลีอาคิดจะขโมยไปให้กับมิล่าว่าสิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างในนั้นมันคืออะไรกันแน่ แต่ไม่ว่ามาคอมจะหาวิธียังไง เขาก็ไม่สามารถเปิดมันได้เลย เพราะดูเหมือนว่ามันจะถูกออกแบบมาด้วย DNA ของใครบางคน ให้สามารถเปิดได้แค่เจ้าของ DNA นี้เท่านั้น ส่วนทางฝั่งของจิม เขาก็ได้พาโซอี้ไปยังสถานที่แห่งหนึ่ง ซึ่งมันถูกเรียกว่า The Eye เปรียบเสมือนห้องสมุดขนาดใหญ่ที่เก็บข้อมูลประวัติศาสตร์ต่างๆเอาไว้ แล้วจิมก็พาโซอี้ท่องดูสถานที่ต่างๆ เพราะเธอไม่เคยมีโอกาสได้เห็นมัน แต่ทว่าข้างนอกตอนนี้จู่ๆมันก็ได้มีอุกกาบาตตกลงมาจากฟ้า พอชนเข้ากับชั้นบรรยากาศของโลกก็เกิดคลื่นแม่เหล็กที่ส่งผลทำให้ระบบไฟฟ้าของ Terra Nova พังไปทันที อุปกรณ์และเครื่องใช้ไฟฟ้าทั้งหมดจึงไม่สามารถใช้งานได้ หลังจากนั้นผู้การเทเลอร์ก็คิดที่จะหาวิธีซ่อมให้ระบบไฟฟ้ากลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมอีกครั้ง ซึ่งสาเหตุที่มันพังก็เพราะคลื่นจากอุกกาบาตทำให้ชิปที่อยู่ในเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างลัดวงจร และมันก็ทำให้ชิปที่อยู่ในเครื่องผลิตชิปพังไปด้วย ดังนั้นจะต้องซ่อมชิปตัวนี้ให้ได้ก่อนถึงจะสามารถสร้างชิปตัวใหม่ขึ้นมาได้ ผู้การเทเลอร์จึงเอาไปให้บอยลันเพื่อจะขอให้บอยลันซ่อมมัน เนื่องจากเขาเคยเป็นช่างฝีมือดีอยู่ในกองทัพและสามารถซ่อมได้ทุกอย่าง ในขณะเดียวกันทางฝั่งของพวกซิกเซอร์ หลังจากได้รู้ว่าคลื่นแม่เหล็กจากอุกกาบาตมันทำให้ระบบไฟฟ้าของ Terra Nova พัง มิลล่าก็คิดจะใช้โอกาสนี้บุกไปที่นั่นเพื่อชิงเอาของมา โดยการล่อให้ไดโนเสาร์มุ่งหน้าไปที่ Terra Nova เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของทหารเอาไว้ เพราะตอนนี้ทั้งปืนและระบบป้องกันของ Terra Nova ไม่สามารถใช้งานได้แล้ว ทางฝั่งของจิมกับโซอี้ที่กำลังติดอยู่ในห้อง The Eye ซึ่งตอนนี้ประตูมันก็พังและล็อกขังทั้งสองคนเอาไว้ในนั้น จิมจึงคิดจะให้โซอี้มุดไปตามช่องด้านล่างเพื่อโผล่ไปยังทางออก แล้วเปิดประตูจากด้านนอกเข้ามาให้ เพราะช่องมันเล็กและแคบมากซึ่งมีแค่โซอี้เท่านั้นถึงจะสามารถผ่านไปได้ จนในที่สุดโซอี้ก็มุดไปตามท่อแล้วเปิดประตูได้สำเร็จ แต่ว่าพอจิมได้ออกไปดูข้างนอก ก็เห็นไดโนเสาร์ตัวหนึ่งกำลังมุ่งหน้ามาที่ Terra Nova ด้วยความโมโห ผู้การเทเลอร์กับจิมจึงช่วยกันใช้ธนูไฟยิงใส่เพื่อขับไล่ให้มันกลับไป และในระหว่างนั้นเทเลอร์ก็เห็นว่าที่ตัวของไดโนเสาร์มันมีร่องรอยของการถูกทำลาย เขาจึงรู้ว่ามันจะต้องเป็นแผนของพวกซิกเซอร์แน่ ที่ล่อให้ไดโนเสาร์มาเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจ ตอนนี้พวกซิกเซอร์อาจจะกำลังลักลอบเข้ามาข้างใน Terra Nova ได้สำเร็จแล้ว ส่วนทางฝั่งของบอยลันในที่สุดก็สามารถซ่อมชิปให้กลับมาใช้งานได้ แล้วทยอยแจกจ่ายเพื่อให้ Terra Nova กลับมามีไฟฟ้าใช้อีกครั้ง ในขณะเดียวกันนี้ผู้การเทเลอร์กับจิมก็พากันเข้าไปดูในห้องเก็บของ และเห็นว่าพวกซิกเซอร์กำลังแอบเข้ามาเพื่อจะขโมยของสิ่งนั้นไป ทั้งสองคนจึงพยายามเข้าไปแย่งเอาของมาและเกิดการต่อสู้กันขึ้น แต่สุดท้ายแล้วพวกเขาก็ไม่สามารถหยุดพวกซิกเซอร์เอาไว้ได้ทำให้ของสิ่งนั้นจึงตกไปอยู่ในมือของมิล่าซะแล้ว ต่อจากนั้นผู้การเทเลอร์ก็คิดว่าใน Terra Nova มันจะต้องมีสายลับของพวกซิกเซอร์แฝงตัวอยู่แน่ เพราะดูเหมือนว่าพวกนั้นจะรู้ทุกอย่างและเตรียมการมาเป็นอย่างดี ดังนั้นจะต้องหาให้ได้ว่าใครที่กำลังเป็นไส้ศึกให้กับพวกนั้นอยู่ ส่วนทางฝั่งของมิล่าหลังจากที่ได้ของที่ต้องการมาแล้ว เธอก็ออกไปรอใครบางคนอยู่ในป่าเพื่อจะเอาของสิ่งนี้มอบให้ ทันใดนั้นชายคนหนึ่งก็โผล่ออกมาหา ซึ่งเขาก็คือลูคัส ลูกชายของผู้การเทเลอร์นั่นเอง และพอลูคัสได้ของสิ่งนั้นมาจากมิล่า เขาก็ทำการเปิดมันโดยใช้ DNA ของตัวเอง จนมีภาพของสมการปรากฏออกมาให้เห็น ซึ่งมันก็คือสมการที่เอาไว้ถอดรหัสประตูมิติ ให้คนจากอดีตสามารถเดินทางข้ามไปยังอนาคตได้ หลายวันต่อมาเหล่านักธรณีวิทยาที่ออกไปสำรวจป่าเมื่อ 6 เดือนก่อน ก็ได้กลับมาถึงยัง Terra Nova พร้อมกับได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่น ซึ่งอลิซาเบธก็เข้าไปหาเคนฮอร์ตันหัวหน้าทีมนักธรณีวิทยาชุดนี้ บอกว่าเธอจำเป็นจะต้องตรวจร่างกายของทุกคน เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใครนำเชื้อโรคกลับมาด้วย ส่วนทางฝั่งของจอร์จที่กำลังอยู่กับบอยลัน เขาก็ได้รับงานใหม่จากมิล่าว่าให้เข้าไปขโมยยาในโรงพยาบาลมา ซึ่งยามันถูกเก็บล็อกเอาไว้อย่างดีและคนภายนอกไม่สามารถเข้าไปได้ ดังนั้นจอร์จจะต้องขโมยบัตรผ่านของอลิซาเบธเพื่อใช้มันเปิดเข้าไปขโมยยา ตัดภาพมาที่เคนฮอร์ตัน หลังจากได้รับการตรวจร่างกายเสร็จแล้ว แมดดี้ก็เข้ามาแนะนำตัวด้วยความตื่นเต้น เพราะเธอนั้นชื่นชอบผลงานของเคนฮอร์ตันอย่างมาก พร้อมกับขอให้เขาเซ็นลายเซ็นใน TemPad ของเธอเพราะอยากเจอตัวจริงมานานแล้ว ซึ่งก่อนที่เคนฮอร์ตันจะเดินทางมายัง Terra Nova แมดดี้เคยเขียนจดหมายชื่นชมไปหาฮอร์ตัน และเขาก็เคยตอบกลับจดหมายเธอด้วย แต่ว่าตอนนี้ฮอร์ตันกลับจำไม่ได้ว่าเขาเคยเขียนจดหมายฉบับนั้น จึงถามแมดดี้ว่ายังเก็บจดหมายเอาไว้อยู่หรือเปล่า เพราะเขาอยากจะขอยืมมาถ่ายเอกสาร ซึ่งแมดดี้ก็บอกว่าเธอยังเก็บมันเอาไว้เสมอ และรับปากว่าจะกลับไปเอามาให้ ต่อจากนั้นเมื่อแมดดี้ได้กลับไปถึงบ้าน แล้วเปิดดูจดหมายของฮอร์ตันอีกครั้ง เธอก็สังเกตเห็นว่าลายเซ็นที่อยู่ในจดหมายกับที่เขาเพิ่งจะเซ็นให้ในวันนี้มันไม่เหมือนกันทำให้เธอจึงเริ่มสงสัยว่าฮอร์ตันนั้นมีบางอย่างแปลกไป แถมยังลืมเรื่องที่เคยเขียนจดหมายตอบกลับเธออีก ทางฝั่งของจอชเขาก็ตัดสินใจไปพบกับมิล่าเพื่อขอพิสูจน์ให้แน่ใจก่อน ว่ามิล่านั้นสามารถพาคนรักของเขามาที่นี่ได้จริง ถ้าไม่อย่างนั้นเขาจะไม่ยอมไปขโมยยามาให้ มิล่าจึงทำการเชื่อมต่อไปยังโลกอนาคตเพื่อให้จอชได้พูดคุยกับคาร่าและจะพาตัวคาร่ามาให้ถ้าหากจอชยอมทำตามสิ่งที่เธอสั่ง ส่วนทางฝั่งของแมดดี้เมื่อกลับไปหาฮอตันและมอบจดหมายฉบับนั้นให้กับเขาไปแล้ว เธอก็พยายามถามถึงเรื่องต่างๆในอดีตของฮอตันว่าเขาได้ทำผลงานอะไรไว้บ้าง แต่ฮอตันก็บอกว่าเขาจำไม่ได้แล้ว เพราะเคยเส้นเลือดในสมองแตกทำให้ตอนนี้กลายเป็นคนขี้หลงขี้ลืม ตัดภาพมาที่ทางฝั่งของจอร์จหลังจากได้รู้ว่ามิล่าสามารถติดต่อกับคนในอนาคตได้จริง เขาก็ตัดสินใจขโมยคีย์การ์ดของแม่ แล้วเอาไปให้บอยลันก๊อปปี้รหัสผ่านให้ เพื่อจะได้ใช้มันไปขโมยยาในโรงพยาบาล จนกระทั่งเมื่อจอร์จได้เข้าไปถึงในโรงพยาบาลแล้วพยายามจะใช้รหัสผ่านเปิดตู้เก็บยา แต่ว่ารหัสผ่านที่บอยลันก๊อปปี้มาให้มันกลับใช้งานไม่ได้ทำให้เขาก็เลยต้องเปลี่ยนแผนหันมาใช้ปืนยิงตู้ยาแทน แล้วขโมยยาออกไปก่อนที่จะมีคนเข้ามาเห็น ส่วนทางฝั่งของผู้การเทเลอร์ เขาก็เข้าไปในป่าเพื่อจะตามหาเคอร์แลนอีกครั้ง จนในที่สุดก็เจอกับเคอร์แลนที่ได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้กับไดโนเสาร์ เทเลอร์จึงอยู่เฝ้าเคอร์แลนตลอดทั้งคืนเพื่อไม่ให้ถูกไดโนเสาร์มาเล่นงานอีก เพราะไดโนเสาร์ตัวที่ทำร้ายเคอร์แลนมันมีนิสัยขี้ขลาด มันจะรอให้เหยื่ออ่อนแอลงแล้วค่อยมากินเป็นอาหาร ดังนั้นเทเลอร์จึงจะคอยเฝ้าระวังให้จนกว่าเคอร์แลนจะกลับมาแข็งแรงอีกครั้ง ส่วนทางฝั่งของครอบครัวแชนนอนที่กำลังปลูกผักอยู่ในสวน จิมกับอลิซาเบธก็คุยกันเรื่องที่มีคนบุกไปปล้นยาในโรงพยาบาล เพราะตอนนี้คนไข้หลายคนกำลังป่วยหนักและไม่มียารักษาพวกเขา ต้องรอจนกว่าประตูมิติเปิดครั้งหน้าถึงจะได้ยาชุดใหม่มา ซึ่งกว่าจะถึงเวลานั้นพวกคนไข้ก็คงป่วยตายกันหมดทำให้จอร์จที่กำลังฟังอยู่จึงรู้สึกผิดในใจ เพราะมันเป็นความเห็นแก่ตัวของเขาถึงทำให้มีคนบริสุทธิ์ต้องตาย ทางฝั่งของแมดดี้เธอก็ได้ไปพบกับฮอตตันอีกครั้ง เพื่อจะขอจดหมายฉบับนั้นของเธอคืน แต่ฮอตตันกลับจำไม่ได้แล้วว่าเอามันไปไว้ที่ไหน เขาจึงบอกว่าถ้าหาเจอแล้วจะเอาไปคืนให้ทีหลังทำให้แมดดี้จึงยิ่งรู้สึกสงสัยเข้าไปอีก เพราะฮอตตันมีท่าทีแปลกๆตอนที่เธอคุยเกี่ยวกับเรื่องจดหมาย ต่อจากนั้นแมดดี้จึงแอบเข้าไปในห้องทำงานของฮอตตันเพื่อจะค้นหาจดหมายฉบับนั้นด้วยตัวเอง จนเธอเห็นว่าตอนนี้มันได้ถูกเผาทำลายทิ้งไปแล้ว แมดดี้จึงกลับไปที่บ้านและคิดว่าฮอตตันคนนี้จะต้องเป็นตัวปลอมแน่ เขาถึงได้เผาจดหมายเพื่อทำลายหลักฐาน เนื่องจากลายเซ็นของเขาในตอนนี้มันไม่เหมือนกับที่อยู่บนจดหมายฉบับเก่า ทันใดนั้นแมดดี้ก็นึกขึ้นมาได้ ว่าเธอยังเก็บซองจดหมายเอาไว้ ซึ่งฮอตันจะเลียซองจดหมายก่อนที่จะส่งมัน นั่นหมายความว่ามันอาจจะมี DNA ของเขาติดอยู่ ถ้าเอา DNA ของฮอตันคนนี้มาตรวจดูว่าตรงกับที่อยู่ในจดหมายหรือเปล่า เธอก็จะสามารถรู้ได้ว่าฮอตันคนนี้เป็นตัวจริงหรือตัวปลอม ต่อจากนั้นแมดดี้ก็แอบไปขโมยแก้วน้ำที่ฮอตันเพิ่งจะดื่มเสร็จ เพื่อจะเอาไปตรวจ DNA ว่าตรงกันหรือเปล่า ในระหว่างนั้นมาลคอมก็ได้เข้ามาเห็นพอดี แล้วถามว่ากำลังตรวจ DNA ของใคร เพราะถ้าหากเจ้าของไม่อนุญาตจะถือเป็นการละเมิดสิทธิ แมดดี้ก็เลยตัดสินใจเล่าให้มาลคอมฟัง ตอนนี้เธอสงสัยว่าเคนฮอตันอาจจะเป็นตัวปลอม ก็เลยคิดจะตรวจ DNA ว่าตรงกันหรือเปล่า ซึ่งมาลคอมเองก็เริ่มรู้สึกสงสัยเหมือนกัน เพราะฮอตันมักจะลืมเรื่องสำคัญไปหลายอย่าง แถมยังชอบทำตัวอวดดีไม่เหมือนกับฮอตันสมัยก่อน มาลคอมก็เลยจะช่วยแมดดี้ตรวจมันให้ จนกระทั่งพอผลตรวจออกมาแล้ว ก็ปรากฏว่า DNA ทั้งสองอย่างมันตรงกันหมด หมายความว่าเคนฮอตันในตอนนี้เป็นตัวจริงอย่างแน่นอน ซึ่งมาลคอมก็คิดว่าอาจเป็นเพราะอาการเส้นเลือดในสมองแตก มันถึงทำให้นิสัยของฮอตันดูเปลี่ยนไป ซึ่งในระหว่างที่แมดดี้กับมาลคอมกำลังคุยกันอยู่นี้ ฮอตันก็ได้แอบมาดูอยู่โดยที่ทั้งสองคนไม่ทันรู้ตัว ส่วนทางฝั่งของผู้การเทเลอร์ที่ยังอยู่ในป่ากับเคอร์แลนพอร่างกายของเคอร์แลนเริ่มหายดีแล้ว เขาก็ถามเทเลอร์ว่าทำไมถึงต้องกลับมาช่วย ทั้งที่เขาทำผิดและถูกเนรเทศให้ออกมา เทเลอร์จึงบอกว่าเขามีข้อเสนอมายื่นให้ ถ้าหากเคอร์แลนอยากได้รับโอกาสกลับเข้าไปอยู่ใน Terra Nova อีกครั้ง ก็ต้องทำตามที่เขาสั่งนั่นคือแอบแฝงตัวเข้าไปอยู่กับพวกซิกเซอร์ แล้วสืบมาว่าใครที่กำลังเป็นสายลับให้กับพวกนั้น กลับมาที่ทางฝั่งของแมดดี้ที่ยังไม่เลิกสงสัยเกี่ยวกับเคนฮอตัน เธอก็ไปที่ DI เพื่อค้นหาประวัติข้อมูลของผู้ช่วยฮอตัน เพราะกำลังสงสัยว่าผู้ช่วยของเขาอาจจะสวมรอยเป็นฮอตันแล้วเดินทางมาที่ Terra Nova แทน ซึ่งมันก็มีข้อมูลของชายคนหนึ่งที่ชื่อแอนดรูปรากฏขึ้นมา แถมทั้งส่วนสูงและรูปร่างก็มีขนาดที่ใกล้เคียงกับฮอตันทุกอย่าง พอแมดดี้ได้ลองค้นหาเกี่ยวกับคดีอาชญากรรมที่เกิดขึ้นในช่วงก่อนที่ฮอตันจะเดินทางมายัง Terra Nova มันก็มีคดีหนึ่งที่บอกว่าพบศพชายปริศนาอยู่ในสวนสาธารณะ ใบหน้าและมือของเขาถูกทำลายยับจนไม่สามารถระบุตัวตนได้ แมดดี้ที่ได้อ่านคดีนี้เธอจึงคิดว่าศพของชายคนนั้นจะต้องเป็นฮอตันตัวจริงแน่ เพราะถูกผู้ช่วยฆ่าตายและสวมรอยเป็นตัวเขาแทน ทันใดนั้นฮอตันตัวปลอมก็โผล่เข้ามาใน The Eye และพอเห็นว่าตอนนี้แมดดี้รู้ความจริงแล้วจึงคิดจะจับตัวเธอเอาไว้ แต่ว่าก็มีคนอื่นเข้ามาใน The Eye ซะก่อน แมดดี้จึงใช้โอกาสนี้รีบหนีไปจากฮอตันตัวปลอมทันที ต่อจากนั้นเมื่อถึงเวลาที่เธอจะต้องไปรับโซอี้ที่โรงเรียน แต่ครูประจำชั้นกลับบอกว่าเมื่อกี้ฮอตันเพิ่งจะมารับโซอี้ออกไปทำให้แมดดี้จึงพยายามออกตามหา จนกระทั่งเจอกับโซอี้ที่กำลังอยู่กับฮอตันในสวนผลไม้ แมดดี้จึงรีบเข้าไปช่วยโซอี้เพื่อไม่ให้ฮอตันทำอะไรน้องสาวของเธอ แล้วสั่งให้โซอี้รีบกลับไปหาพ่อพร้อมกับบอกโค้ดลับบางอย่างที่มีแค่ครอบครัวแชนนอนเท่านั้นถึงจะเข้าใจ ซึ่งพอเหลือแค่ฮอตันที่อยู่กับแมดดี้2คนแล้ว เขาก็ทำการจับตัวเธอไว้ทันที แล้วคิดจะปล่อยแมงมุมพิษมากัดแมดดี้เพื่อปิดปากไม่ให้เอาความลับไปบอกใครอีก แต่ทันใดนั้นจิมก็เข้ามาช่วยไว้ได้ทัน เพราะโซอี้แจ้งรหัสลับว่าตอนนี้แมดดี้กำลังตกอยู่ในอันตรายทำให้สุดท้ายแล้วแมดดี้จึงรอดพ้นจากน้ำมือของฮอตันตัวปลอมมาได้ ต่อจากนั้นเมื่อจิมพาแมดดี้กลับไปที่บ้านแล้ว ขณะที่ทุกคนกำลังคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของฮอตันตัวปลอม จู่ๆจอร์จก็เข้ามาหาและยอมสารภาพความผิด ว่าคนที่บุกเข้าไปขโมยยาในโรงพยาบาลก็คือเขาเอง จอร์จบอกว่าที่เขาทำไปก็เพราะทำข้อตกลงกับซิกเซอร์ ว่าพวกนั้นจะพาคาร่ามาให้เพื่อแลกกับยา คนที่แนะนำเรื่องนี้ให้ก็คือบอยลัน พอจิมได้รู้แบบนั้นเขาก็เอาเรื่องนี้ไปแจ้งผู้การเทเลอร์ทันที บอกว่าพวกซิกเซอร์สามารถติดต่อกับคนในอนาคตได้ ซึ่งเทเลอร์ก็ไม่เข้าใจว่าพวกนั้นทำกันได้ยังไง เพราะการจะติดต่อกับอนาคตได้ต้องรอให้ประตูมิติเปิดก่อนเท่านั้น เขาจึงคิดว่ามันจะต้องเกี่ยวข้องกับลูคัสลูกชายของเขาที่หายตัวไปแน่ เพราะลูคัสเป็นอัจฉริยะในด้านพวกนี้ บางทีเขาอาจจะกำลังทำงานให้กับพวกซิกเซอร์อยู่